สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามร้านทรัพย์โสภณทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้นะครับเดือนสิงหาคมนะครับ สองห้าหกสี่ มีสินค้าเข้ามาใหม่หนึ่งเครื่องนะครับ ก็เลยจะนำเสนอกันนะครับ เป็นเจ้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัทนะครับ รุ่นไดสตาร์ทโรงงานนะครับ รุ่นไดสตาร์ทจากโรงงานเป็นของแท้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูรีวิวรอบเครื่องนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสักพักจะทำเสียงให้ฟังนะครับ ให้ดูรอบตัวกันก่อนนะครับ ว่าเครื่องเป็นไงนะครับน็อตล้อไม่เคยถอดนะครับ การันตีไว้เลยนะครับ ผมไม่เคยถอดนะครับ เครื่องตัวนี้ข้อเหวี่ยง standard นะครับ รับประกันเลยนะครับ เรามีสิ่งเพิ่มเติมให้หนึ่งอย่างนะครับ ซึ่งที่อื่นอาจจะไม่มีนะครับ แต่เราจัดการให้เลยนะครับ ผมก็เป็นชุดแผงนะครับสตาร์ทพร้อมลูกกุญแจนะครับ แล้วก็มีขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็มีสายแบตให้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่นี้ไม่ได้แถมนะครับ อันนี้มาทดสอบให้ฟังเฉยๆนะครับ อ่า เครื่องนี้นะครับอยู่ที่สามร้อย สามร้อยกับหกชั่วโมงนะครับ ใช้งานไปสามร้อยกับหกชั่วโมงนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ สามร้อยกับหกชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ชุดแผงสตาร์ทตัวนี้จะมีตัวชาร์จไฟเรียบร้อยเลยนะครับ จะมีตัวชาร์จไฟเรียบร้อยเลย ท่านไม่ต้องไป เพิ่มเติมอะไรแล้วครับ มีหน้าที่เกียมแบตหนึ่งใบก็ใช้งานได้เลยสำหรับเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้นะครับ ราคาผมขอเปิดไว้ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ สี่หมื่นสองพัน บาท ราคานี้นะครับ ถ้ามารับเองหน้าร้านมีส่วนลดให้นะครับ ให้จัดส่งทั่วไทยนะครับ ผมก็ให้ราคานี้เลยนะครับ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ ผม ผมให้ราคานี้เลย สี่หมื่นสองพัน บาทจัดส่งทั่วไทยนะครับ เท่านั้นไม่พอที่ผมบอกนะครับ ชุดแผงตัวนี้นะครับ มูลค่า หนึ่งพันหกร้อย บาทเลยนะครับ แผงสตาร์ทตัวนี้แล้วก็ตัวชาร์จไฟนะครับ อันนี้คือเดินระบบเดินสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ลากสายจากมัดไฟพัดลมเข้าสู่แผงชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไปถึงก็ใช้งานได้เลย เดี๋ยวมาฟังเสียงพร้อมกันสำหรับคลิปนี้แล้วก็เครื่องตัวนี้นะครับ ว่ามันจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมพูดจริงหรือไม่ อ่ะ พร้อมกันครับ หนึ่ง สอง สาม ใช้งานง่ายครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ใช้งานง่ายมาก เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ รอบ slow ครับ เดี๋ยวสักพักจะทำรอบเร่งให้ฟัง เดี๋ยว slow ให้ฟังก่อนหนึ่งนาทีครับ ไดสตาร์ทแท้โรงงานนะครับ รุ่น อาร์ ที พัทตัวนี้นะครับ แข็งแรงทนทาน ความนิยมสูงนะครับ แล้วก็อึดทนนะครับ โจทย์ขานมาแล้วในกลุ่มนักคนใช้ทั้งหมดนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาฟังรอบเร่งกันนะครับ ไฟหน้าติดนะครับ ครับเครื่องหลวมนะครับ ดับมันจะไม่เด้งแบบนี้นะครับ นี่อันนี้เครื่องแน่นแน่นอนนะครับสำหรับเครื่องนี้ไม่ผิดหวังนะครับ มีเข้ามาแค่เครื่องเดียวนะครับสำหรับเจ้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัทรุ่นตาไฟใหญ่นะครับ มีเข้ามาแค่เครื่องเดียวนะครับ เบอร์โทรร้านเรานะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สาม นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สาม นะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ จัดส่งได้ทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ มีเข้ามาหนึ่งเครื่องสภาพดีๆเลยนำเสนอนะครับ ร้านทรัพย์โสพลสวัสดีครับ